สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่หลงเข้ามานะฮะ สำหรับ วันนี้ ต้องบอกเลยว่า นี่ ตกกันร่วม8 เดือน ไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลยทีเดียวเชียวแล เราจะมา รีวิวกัน ซึ่งเราเห็น damage test นู่น test นี่เต็ม YouTube ไปหมดแล้วล่ะ เราเพิ่งได้ไง เราตกแล้วตกอีก เราพยายามแล้วเราเร็วสุดได้แค่นี้ไง นะ ก็ ขัด 5 ไปที่เรียบร้อยแล้ว The Catch นะฮะ ซึ่งต้องตกปลาประมาณ100 กว่าตัว อ้วกแตก อ๋อแล้วก็ช่วงนี้มันมีกิจกรรมตกปลาอยู่นะฮะ ใครอยากได้ของนี้เร็วๆก็ไปตกในบอร์ดกิจกรรมได้นะ ได้ปลาเยอะเลย อ่ะ โอเค พูดถึงความสามารถก่อน ความสามารถนะฮะ เพิ่มความเสียหายถ้าไม่ตาย 30% 32% แล้วก็อัตราคริ ซึ่งที่ดีจริงๆอ่ะ มันคือสวยทั้งสองอันเลยนะ ออฟมันคือดีมากเลยนะสำหรับไรเดนอ่ะ ถ้าไรเดนมีหอกแล้วแลกมาใส่ให้ใครได้อีก อีกตัวหนึ่งที่ดีมากๆก็คงเป็นเซียงหลิงนะ โอ้โห ใส่หอกดีกว่าไรเดนอีก <laughs> ใส่หอกดีกว่าไรเดนอีก อ่ะ โอเค ประมาณนี้นะ ถ้าไม่มี ทุย ถ้าแลกมาแล้วไม่มีใครใส่ก็เอาไปใส่เซียงหลิงได้ เก่งเหมือนกัน เซียงหลิงนี่ใส่หอกอะไรก็ได้ ส่วนอีกตัวนึงก็คงเป็นโรซาเรียนะที่พอใช้ได้ เพราะว่าถ้าเป็นหูเต่าเซียวเนี่ยมันใส่แล้วมันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ไปใส่อันอื่นดีกว่า โอเค ทีนี้ เรื่อง damage ครับ แน่นอนอยู่แล้วว่ามันเทียบอาวุธประจำตัวไม่ได้อยู่แล้ว ซึ่งอันที่มันจะเทียบได้ที่มันใกล้เคียงนะ ก็คงเป็น อันนี้ ถูกไหม สองอันนี้ว่า damage ต่างกันเยอะแค่ไหน ระหว่าง The Catch ขัด 5 กับ Sky ขัด 1 โอเค นะ ซึ่ง แล้วก็จะมีอีกคำถามหนึ่งก็คือ C0 กับอาวุธประจำตัวกับ C2 บวก The Catch ไหนแรงกว่า ถูกไหม โอเค เราไป test damage กันเถอะ โอ้ย สวยซะด้วย สวยซะด้วย โอเคนะครับ อ่ะ เรามาดูหอก อันแรกกันเลยก็คือสกาย ซึ่งความสามารถของสกายก็คือ ได้อัตราคีเพิ่ม 8% นะ แล้วก็ บวกความเร็วในการโจมตี ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ ulti ของไรเดนมันคือบวก <laughs> มันเป็น damage burst ใช่ปะแต่มันบวกนะ อ่ะ ดู damage เปี้ยง 215,000 ประมาณนี้นะสำหรับสกายที่ขัด1มา อันนี้เป็น The Catch ซึ่งต้องบอกก่อนว่าอันเนี้ย The Catch ขัด1นะ ปาบ The Catch ขัดหนึ่งได้ 209,000 เออ 209,000 ผมไม่รู้นะว่า <laughs> จริงๆแล้ว อ่ะ โอเค มาดู The Catch ขัด 5 นะฮะ ขัด 1 ได้ 209,000 มาดูขัด 5 กัน ไป set up ป๊าบเข้าให้ ลุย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 ขัด 5 ได้ 202,000 ผมงงมากเลยว่ะ ว่าผม combo อะไรผิดหรือเปล่า ผมว่าผมก็ทำเหมือนกันนะทำไมมันการขัดของขั้นหนึ่งมันได้น้อยจัง เออ ผมคิดงี้ อ่ะ ต่อไปอาวุธประจำ อ่ะ อาวุธประจำตัว อาวุธประจำตัว ฟุย ประจว <laughs> อาวุธประจำตัวเนี่ย แรงกว่าประมาณเยอะเลย ก็คือ ตัวอาวุธประจำตัวเนี่ยแรงกว่าเยอะเลยนะ ก็คือ The Catch ขัด 5 ได้ 202,000เรามาดูอาวุธประจำตัวขัด 1 277,000 277,000 ต่างกันประมาณ 50,000 เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกัน ซึ่งถ้าเป็นC0 บวก R1 เนี่ย C0 R1 C0 R1 เนี่ยเบากว่า C2 บวก The Catch R5 นะ เพราะว่า C0 R1 ได้ประมาณ 150,000 The Catch ได้ 202,000 เออ เพราะฉะนั้น C2 คุ้มกว่า เออ เขารู้กันหมดแล้วไอ้เวน อ่ะ ประมาณนี้ ทีนี้เราจะมาพูดข้อดีข้อเสียของ The Catch และ Sky กัน เพราะว่ามันใกล้เคียงกันที่สุด The Catch เนี่ย ข้อดีคือได้ crit rate เพิ่ม 12% มันจะทำให้ damage ตอน 7 วิอ่ะค่อนข้างนิ่ง ก็ไม่ค่อยนิ่งหรอก แต่ก็ช่วยขึ้น เออ ก็คือดีขึ้นนั่นแหละ แต่กลับไปที่ Skyward Skyward เนี่ย จะทำให้โจมตีเร็วขึ้น อะไรจริงก็ไม่ค่อยเห็นผลหรอกตีเร็วขึ้นเนี่ย มันน้อยมาก อาจจะได้ฟันเพิ่มอีกสักทีหนึ่งประมาณนี้ ซึ่ง damage รวมๆแล้วมันก็คงใกล้ๆกันนั่นแหละ แต่ผมว่า The Catch คุ้มกว่านะ เพราะว่ามันได้คีด้วย ได้อะไรด้วย อีกอย่าง Base ATK The Catch ก็ไม่ได้น่าเกลียด ก็อยู่ในกำลังดี แล้วพอใส่แล้ว แล้วพอจู stat แล้วมันก็โอเค มันไม่ต้องไปหาฟื้นฟูเยอะเพราะว่า The Catch มันฟื้นฟูเยอะกว่า อะไรวะ The Catch มันฟื้นฟูเยอะกว่า Sky เพราะฉะนั้น แต่ถ้าใครไม่อยากฟาร์ม The Catch ก็ Sky ก็ได้ ใกล้ๆกันไม่ต่างกันมาก ถ้าใครมี Sky ขัดเยอะๆอ่ะ ใช้ได้เลยนะ โอเค ข้อดีข้อเสียของ2อาวุธชิ้นนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ ส่วนอีกอันนึงที่ผม คิดว่าใช้ได้ก็คือฟาโว ฟาโวเนี่ยจะทำให้ตัวที่ใช้พลังงาน 80 เต็มได้แบบง่ายๆเลย ไม่ง่ายหรอก ก็อาจจะเกือบเต็ม ฟาโวได้อีก 3 ลูกก็คงได้เกือบเต็ม เพราะฉะนั้นอาวุธ ที่ผมแนะจริงๆก็คงเป็น The Catch กับฟาโวนะสำหรับสายฟรีหรือเติมน้อย ถ้าดีขึ้นมาอีกขั้นก็คงเป็น โฮมาหรือ หอกตัดหญ้าเลย 2 อันนี้ใกล้ๆกัน ก็คงคุณต้องไป balance สถิติบ้านมึงสิ stack อีกทีนึงอะแล้วก็ test เองเลย ดูง่ายสุด ว่าอันไหนแรงกว่า โอเคนะ เอา test แบบที่คุณเล่นประจำอะ โอเค น่าจะประมาณนี้ นะจ๊ะ <laughs> นะจ๊ะ ไม่ชอบคำนี้เลย อ่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด sub ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย